แล้วเธอเป็นอะไรก็รู้อยู่ว่าก็บอกแล้วไงว่าน้องเธอจะซีเรียสอะไรนักหนา
น้องอะไร
ก็น้องก็ทำไมล่ะ
ไม่มีอะไรพี่แค่มาตัดงานกันเฉยๆ
มาทางไหนก็ไปทางนั้นเลยมึงอ่ะ
ไม่มาช่วยเขา
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็อยู่กับปุ้มจากช่องตามใจเธอนะคะแล้วก็น้องๆจากช่อง
บีมจิ Channel ครับผม
นี่อันนี้น้องมาจากลพบุรีนะคะทุกคนก็คือจะมาหาจะมาเที่ยวเล่นอะไรอย่างนี้ปุ้มก็เลยคิดคอนเทนต์ได้คอนเทนต์หนึ่งนะคะก็คือจะแกล้งแม็กเพราะว่าแม็กไม่รู้จักน้องสองคนนี้นะคะจะแกล้งทำเป็นว่า
นะ มี
<laughs> ก็จะแกล้งทำ
มันน่านัก
มันหน้านักหน้าอะไรวะ
หน้า นั่นแหละอย่าให้พูด
ดูหน้าเมีย
อย่าให้พูด
ดูหน้าเมียด้วยดูหน้าเมียก่อน
รัก
<laughs> ก็เราเดี๋ยวจะแกล้งแม็กนะคะโดยการแบบว่าเขาเรียกอะไรอะ
แกล้งจูจี้กัน
จูจีกับผู้ชาย
ง่ายเพราะว่าเรามาตัดต่องานกันที่นี่ด้วย
จูจีกับผู้ชายต่อหน้าแม็กโดยที่เดี๋ยวเอาอีนางเนี่ยไปเก็บใส่ตู้ไว้ก่อนนะคะทุกคน
<laughs> ตัวจะพอไหมเนี่ย
<laughs> นั่นแหละเดี๋ยวลองมาดูปฏิกิริยาแม็กกันนะคะว่านางจะเป็นยังไงถ้าเห็นปุ้มอยู่กับผู้ชาย2ต่อ2นะคะทุกคนก็ก่อนไปชมคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องบีมจิ Channel ด้วยนะครับทุกคน
กิมจิ พร้อมแล้วไปชมคลิปกันเลย ทุกคนคะตอนนี้แม็กกำลังจะกลับมาจากที่ทำงานนะคะเดี๋ยวเราแอบตั้งกล้องไว้อย่างนี้เลยนะคะเดี๋ยวไปดูตอนแม็กมานะคะว่าจะหัวร้อนขนาดไหนถ้าเห็นเราอยู่กับผู้ชายคนอื่นนั่งใกล้ชิดสนิทสนมกันมากเลยนะคะ ว่าไงจ๊ะ <laughs> เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะทุกคน เฮ้ยทุกคนแม็กมาแล้ว
มาตอน จะโดนไหมเนี่ย
ต้องทำอย่างนี้นะน้องเอิร์ธพี่ก็ลากอันนี้ลงมาเดี๋ยวก่อนพี่จะสอน import ไฟล์ก่อนนะอย่างนี้นี่มีใส่อันนี้นะ งงแล้วเนี่ย
งง งงเหมือนกัน
<laughs> เดี๋ยวก่อนนะเราก็จะ import อันนี้ใช่ไหม
ครับ
อ่ะเมื่อกี้สอน import เข้ามาแล้วทีนี้เราเวลาเราจะใส่เสียงอย่างนี้ แล้วก็นี่ลากมันลงมาจึ๊บ
คืออ๋อคือลากขึ้นมาวางตรงนี้เลยเหรอ
ใช่ลากขึ้นมาวาง ก่อนจะไปชมคลิปต่อนะคะวันนี้ปุ้มมีค่ายเกมอีกหนึ่งค่ายมาแนะนำทุกคนนะคะสำหรับคนที่ชอบเล่นเกมนะคะจากค่ายนี้เลยค่ะ @richest168 นะคะทุกคนค่ายนี้เนี่ยเขามีสาวๆสวยๆบริการถึงหน้าจอทุกคนเลยทีเดียวนะคะนอกจากนี้ยังมีรางวัลมีโบนัสมากมายเลยนะคะแล้วก็บริการเนี่ยฝากถอนโอนไวรวดเร็วทันใจตลอด 24 ชั่วโมงนะคะแล้วก็สำหรับใครที่สนใจก็อย่าลืมแอดกันไปที่ @richest168 มีแอดนำหน้าด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่บอกว่ามาจากช่องตามใจเธอนะคะ ก็จะได้รับโบนัสพิเศษมากมายเพียบเลยค่ะทุกคน อย่าลืมเข้าไปสมัครเล่นกัน แล้วก็อย่าลืมบอกว่ามาจากช่องตามใจเธอด้วยนะคะ พร้อมแล้วไปชมคลิปต่อเลยค่ะ ไปดูว่าพี่แม๊กจะหัวร้อนขนาดไหน ไปค่ะ เราจะลบเฉพาะภาพนี้
ทำอะไรกันนะฮะ
ครับ
ฮะ
สอนงานให้น้องมัน
น้องไหนใครอะไรไงอ่ะแม่ไปไหน
แม่ออกไปข้างนอก
ไปไหนอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
อยู่บ้านไงไม่รู้วะ
ก็ไม่รู้อ่ะ
ฮะ
นี่แล้วก็เราก็จะลบอัน
หรือไม่สนใจอะไรเลย
สนใจอะไรล่ะก็สอนงานน้องอยู่ไม่เห็นเหรอ
เอาน้องไหนใครอะไรยังไงมาไงเนี่ย
น้องมาจากลพบุรี
เอาไม่เห็นบอกอ่ะ
มาให้พี่ปุ้มช่วยตัดงานให้ครับ
เอาทำไมเธอไม่บอกฉันอะเธอต้องบอกฉันดิ
จะบอกเธอเรื่องอะไรอ่ะ
แล้วเธอพาใครมาบ้านหนูไม่บอกฉันบ้างเลยไง เออ
เดี๋ยวเธอกลับมาเธอก็ต้องเห็นอยู่ดีปะล่ะ
เห็นก็ต้องเห็นในภาพอื่นเดียวโหเนี่ยอะไรแต่จัดคลิปอะไรคิดไปบางทีอะ
ก็ไม่ชิดก็ปกติเวลาแต่คลิปก็ต้องนั่งชิดกันอย่างนี้แม้
เป็นโรคอะไร
ให้เขาช่วยสอนให้ครับพี่ไม่มี
เออ
โอ้โห
อะไร
มันก็ต้องจับมือกันสอนอย่างนี้แม้เพราะว่าถ้าไม่จับมือ
สอนกูแกจับมือบ้าเปล่า
เธออย่ามาพูดดีๆพูดไม่ดีต่อหน้าแขกสิ
โอ้โหมันเกี่ยวอะไรล่ะเก่งมาดีก็ดีด้วยดิ
อันนี้แขกเขาก็มาดีเขาไม่ได้ว่าอะไรเธอเลยเนาะเนาะ
ครับ
เออเห็นไหม
ให้เขาช่วยตัดคลิปไม่ใช่พี่มีอะไรพี่
เออ ก็ไม่ได้มีอะไรก็นั่งตัดคลิปกันอยู่เธอก็เห็น
ไม่เรามาไหนอะไรไงอ่ะฮะ
มาจากในเมืองนี่
ฮะ
มาจากในเมืองพี่เขามาช่วยเขาช่วยตัดให้เฉย
เออเดี๋ยวตัดต่อ
โอ้ยนางเอ้ยนาง
นี่ เดี๋ยวก็ตัดอันนี้อะไรเธอเป็นอะไรเนี่ยมาถึงก็มาหัวร้อนเลยก็เห็นอยู่ไม่ได้ทำอะไรก็นั่งตัดคลิปเฉยๆนั่งทำงานสอนงานน้องมันอยู่
โอ้แล้วมันใช่ไหมล่ะเธอมานั่งโอ้โห
ไม่มีอะไรพี่แค่ตัดงานกันเฉยพี่
ก็เนี่ยแหละมันเริ่มจากไม่มีอะไรนี่แหละแต่มันก็มี
มันจะมีได้ยังไงวะมันไม่มีอะไรหรอกเธอคิดว่ามันจะมีอะไรล่ะ ฮะเธอคิดว่ามันจะมีอะไรมันจะมีอะไรมันก็มีแค่เนี้ยเนาะ เออก็สนิทกันก็รู้จักกันอยู่
รู้จักกันพี่เมื่อก่อนเคยอยู่ไอ้นี่กันไง
เออ เอออะไรล่ะมีปัญหาอะไรอีกล่ะเธอเธอก็บอกเธอแล้วว่าน้องรู้จักกัน
ร้องอะไรแล้วโอ้โหบอกฉันก็ไม่บอกบอกแม่ก็ไม่บอกแล้วพาผู้ชายคนอื่นมาบ้านทำไมไม่บอกวะฮะไม่เกรงใจฉันก็เกรงใจแม่มึงดิ
ไม่เห็นเป็นอะไรเลยก็บอกแล้วเนี่ยเธอก็เห็นแล้วเนี่ยก็ดูสิไม่เห็นอะไร
ฮะ เออมันใช่เรื่องเมื่อบอกตอนเนี้ย
เออ แล้วเธอเป็นอะไรก็รู้อยู่ว่าเออก็บอกแล้วไงว่าน้องเธอจะซีเรียสอะไรนักหนา
น้องอะไร
ก็น้องอะทำไมล่ะ
ไม่มีอะไรพี่แค่มาตัดงานกันเฉยๆไม่
เออ
มาทางไหนก็ไปทางนั้นเลยมึงอ่ะ
ให้เขาช่วยสอน
ฉันก็รักของฉันเข้าใจบ้างไหม ฉันมีสิทธิ์
เอาเธอพูดดีๆสิทำไมอ่ะ
เธอก็อีกคนนะ นิสัยอ่ะโอ้โหแล้วอยู่กันสองคนเนี่ยนะ
ทำไมอ่ะ
มาทางไหนก็ไปทางนั้นเลยเราอ่ะไปเลย
เอ้า
ไปเลย
อะไรหรอ อะไรกัน
แล้วอะไรอ่ะ
พี่แม็กเขาไม่รู้จักหนูเหรอ
ไม่รู้จัก
เอ้ยไม่รู้จักใครสักคนเลย
พูดอย่างกัน
อ๋อ
มาทำคลิปแกล้ง
เธอ
โทษโทษ อะไร
อารมณ์ร้อนจังเลย
มาทำคลิปแกล้งกันเฉย
ไงเรามานั่งลงนั่งลงโดนแกงแล้วจ้าโดนแกงหม้อใหญ่เลย
อะไรหรอ อะไรหรอไม่ใช่ทักคาเฟลเรื่องมาหรอทำไมไม่ค่อยรู้เรื่องเลยสิ
โอ้โหแล้วกลับไปยังทำงานปวดเยี่ยวปวดเยี่ยวโอ้โหเจออย่างงี้เยี่ยวไม่ออกเลย ขอโทษด้วยขอโทษด้วย
โดนแกงแล้วหนึ่ง
และแล้วพี่แม็กของเรานะคะก็ได้โดนน้องแกงหม้อใหญ่ไปแล้วหนึ่งหม้อนะคะ
ไปเลยไปกินกันไปเลย
เกือบแล้วกู เกือบไม่รอดแล้ว
โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องตามใจเธอแล้วก็
บิมจิ Channel
ช่อง น้องใหม่นะคะช่องอะไรนะ
บิมจิ Channel
บีมจิ Channel นะครับทุกคน
ฝากกันไว้ด้วยนะคะเอาแล้วพี่แม็กไปไหนเนี่ย
ตรวจไปแล้วมั้ง
อ๋อพี่แม็กโอ้เมื่อกี้ปวดเยี่ยวมาถึงไม่ยอมเยี่ยวแล้วเดินปรี่เข้ามาก่อนเลยอันเยี่ยวอยู่
แม่
แม่กลับมาจากตลาดแล้วนะคะตอนนี้
สวัสดีค่ะได้ยินว่ามีคนโดนแกงเหรอคะ
แม่เป็นคนที่รู้แผนการทุกอย่าง
โดนแกง จริงๆแม่ไม่รู้เรื่องแม่ไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่องเลย แม่ไม่รู้เรื่อง อยู่ในเหตุการณ์ตลอด
พี่แม็กรู้สึกยังไงบ้างคะ
บอก
โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกันไปด้วยนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย